สวัสดีครับ kitkapoo Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวัดปิดทองของเดือนมีนาคม 2566 นะครับ ถ้าพูดชื่อวัดชื่อตำบลอำเภอจังหวัดผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วัดคอนสวรรค์วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2566 ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วัดนาเจริญวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 ตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย วัดร้องบง วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2566 ตำบลเจดีย์หลวง อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย วัดหนองทุ่มบัณฑิต วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2566 ตำบลถอยนารับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรราชธานี วัดศรีพิชัยมงคล วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 ตำบลห้วยพิชัย อำเภอปากชม จังหวัดเลย วัดโคกทะลอกพัฒนาราม วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2566 ตำบลห้วยตึงชู อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ วัดโพธิ์ศรีรัตนาราม วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 ตำบลซาง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วัดอินทาราม วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 ตำบลนาตงวัฒนา อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร วัดชัยมงคล วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 ตำบลบ้านกู อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม วัดศรีวิไล วันที่ 7 ถึงวันที่ 11 มีนาคม 2566 ตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย วัดป่าธรรมารมณ์ วันที่ 9 ถึงวันที่ 12 มีนาคม 2566 ตำบลนางาม อำเภอแสลงภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วัดปัจฉิมการาม วันที่ 10 ถึงวันที่ 13 มีนาคม 2566 ตำบลมืดกา อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ วัดเชียงเครือวนาราม วันที่ 11 ถึงวันที่ 12 มีนาคม 2566 ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วัดไทรย้อย วันที่ 11 ถึงวันที่ 14 มีนาคม 2566 ตำบลกุสุมาศ อำเภอกุสุมาศ จังหวัดสกลนคร วัดศรีสุธรรมาราม วัดบ้านขาม วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 มีนาคม 2566 ตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรราชธานี วัดโพธิ์ทอง วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 มีนาคม 2566 ตำบลสระบัว อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ วัดทุ่งสว่างปะโค วันที่ 16 ถึงวันที่ 19 มีนาคม 2566 ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี วัดใหม่หัวฝาย วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 มีนาคม 2566 ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ วัดพรหมสุรินทร์ วันที่ 18 ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2566 ตำบลศรีสุข อำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่น วัดชัยมงคล วันที่ 22 ถึงวันที่ 25 มีนาคม 2560 ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี วัดคำเกิดนอก วันที่ 25 ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2566 ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วัดสันทรายงาม วันที่ 28 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 2566 ตำบลดอนลาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย